กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ เก้าสิงหาคมหกเจ็ดค่ะเป็นวันศุกร์วันสนุกสนานนะคะวันนี้เป็นวันโชคดีเป็นวันแม่ค่ะพี่น้องกิจกรรมเด็กน้อยนักเรียนจัดไหว้แม่ค่ะพี่น้องคะก่อนจะไปพบปะตัวเลขแนวทางของอาจารย์อ่าเซียนสายลับในตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยเนาะพี่น้องหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับนะคะให้เรามาแบบ โอ้โห ไม่มีผิดหวังเลยนะคะได้ทุกวันเลยนะคะพี่น้องได้ทุกวันฟันทุกหน่อยจริงๆนะคะเมื่อวานดินเอกแตกบนแตกล่างพี่น้องเอ้ยไปแตกน้อย วี ไอ พี <laughs> หลุดน้อยวิเศษน้อยปกติไปเนาะแล้วก็ไปแตกน้อย วี ไอ พี ค่ะพี่น้องคะโอ้ยมื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อพี่น้อง ฮ้อนค่ะมางานมื้อนี้โอ้ตายแล้ว นะคะมื้อนี้ใส่เสื้อสีฟ้ากันเบิดโรงเรียนเลยนะคะพี่น้องไปบ่มั่นใจเจ้าของซื้อเสื้อสีชมพู สีฟ้าทั้งสองตัวนะจักสิใส่ตัวใด <laughs> เนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้ซ้อเขียวก็มาในงานตามประเพณีบ้านเมืองเฮาเนาะไผก็มีพ่อมีแม่เป็นการรำลึกถึงบุญคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาค่ะพี่น้องทุกคนมีพ่อมีแม่นะคะบ่ได้แตกมาจากกอไผ่ไกลก่อดอกพี่น้อง <laughs> นะคะอ่าแต่ว่าผลงานของเด็กน้อยเข้าไปเบิ่งในคลิปของอันหวยเล่าอาจารย์เซียนสายลับเด้อพี่น้องซ้อเขียวลงผลงานเด็กน้อยแล้วนะคะให้พี่น้องเบิ่งว่า แต่ละชั้นแต่ละชั้นผลงานและก็ฝีมือแต่ละคนมาเป็นในรูปลักษณะใดนะคะพี่น้องอ่าพบปะกันมื้อนี้กันในวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคมหกเจ็ดนะคะพี่น้องไม่มีฤกษ์งามยามดีอะไรนะคะแต่ ควรจะ ทำใจให้สบายไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะพี่น้องระวังแต่อารมณ์เจ้าของนะคะอ่าคนเฮาบ่มีหยังแน่นอนดอกพี่น้องนะคะเกิดมาวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเลยนะคะพี่น้องอ่าไม่มีฤกษ์งามยามดีแต่มีตัวเลขมงคลมาให้นะคะอ่าเลขสองเลขหกเลขเจ็ดเลขสี่เลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลขแปดนะคะพี่น้องอ่าสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีฟ้า สีแดงสีเขียว และสีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีดำนะคะเลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกขวานะคะเลือกซ้ายเลือกขวาให้เลือกขวานะคะจะเดินซ้ายเดินขวาให้เลือกขวาหมดเลยนะคะวันนี้นะคะ สีที่เป็นมงคลวันนี้เลือกได้นะคะวันนี้ใส่สีฟ้ากันทั่วประเทศเลยนะคะแสดงว่าวันนี้ต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยใช่ไหมคะค่ะขอบคุณคุณแม่ทุกคนที่เป็นคุณแม่นะคะจะเป็นคุณแม่มือใหม่หรือจะเป็นคุณแม่มือเก่าก็ช่างนะคะทุกคนคืออยู่ในความเป็นแม่นะคะพี่น้องถ้าเรารู้จักว่าเราเป็นแม่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบใช่ไหมคะความเป็นแม่นี่ใส่ความรับผิดชอบสูงสุดเลยนะคะพี่น้องสูงสุดยิ่งกว่าอะไรเลยนะคะ แม่เฮาคือกันล่ะพี่น้องกว่าสิเลี้ยงลูกใหญ่แต่ละคนใส่ความสามารถใส่ความตรีตรองพิจารณานี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ น่าจะให้ความสนับสนุนด้วยนะคะสำหรับผู้เป็นแม่อย่าทิ้งแม่เด้อพี่น้องเมื่อนี้โทรไปหาแน่เด้อฟังเสียงแม่เนี่ยก็ยังดีเนาะอ่าวันนี้ไม่ทันเอาสิบสองสิงหาก็ได้นะคะคิดได้เมื่อใดเอาเมื่อนั้นนะคะในเดือนสิงหาคือเดือนของความเป็นแม่นะคะพี่น้องคิดถึงค่าน้ำนมคิดถึงบุญคุณพ่อแม่คิดถึงความดีความงามคิดถึงน้ำอกน้ำใจพ่อแม่เฮ็ดสิ่งใดพ่อแม่สิมีความสุขเฮ็ดสิ่งใดแม่สิมีกำลังแรงใจสู้ไปเหมือนเว้นเฮ็ดไปค่ะพี่น้องคะนะคะบ่ว่าเด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นซุมื้อนี่บุ้ยพี่น้องเอ้ย ก้าวเล่าเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องใดพอเศร้าใดก็เศร้านะคะพี่น้องยาเสพติดทำให้ทุกคนชีวิตดับนะคะ เป็นบัดทุกครัวเฮือนค่ะถ้าสิ่งมื้อนี้เข้าไปเกื้อกูลแล้วแล้วก็ไม่มีสิ่งไหนดีเลยนะคะแม้กระทั่งคำพูดวาจาและความรู้สึกทั้งๆที่เป็นแม่ลูกกัน กลับกลายออกมาเป็นความโศกเศร้าและเสียใจบั่นทอนชีวิตคนเป็นแม่นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นทำให้แม่เรามีความสุขนะคะสิ่งไหนไม่ควรทำอย่าทำดีกว่านะคะส่งเงินให้แม่ใส่ละไปเดือนนี้โทรไปกราบแม่ไปโทรไปขอขมาแม่ไปถ้ายังบ่เฮ็ดกลับไปเฮ็ดซะแล้วสิ่งใดที่เคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ กลับเปลี่ยนนิสัยบุคลิกนั้นออกไปซะอย่าทำนะคะเฮ็ดให้แม่เฮามีรอยยิ้มเฮ็ดให้แม่เฮามีความสุขการเจริญก้าวหน้าของเฮาก็จะก้าวหน้ารุ่งโรจน์คือกันค่ะพี่น้องอย่าทำให้แม่เป็นทุกข์นะคะเฮาจะทุกข์นำอันนี้เว้าสู่กันฟังเป็นเรื่องจริงนะคะซ้อเขียวนี่เป็นคนหนึ่งที่รำลึกถึงบุญคุณพ่อแม่สุดๆเลยนะคะอยากให้พ่อให้แม่มีกำลังแรงใจบ่อยากให้เพิ่นเสียใจแม้แต่นิดเดียวเป็นไปได้อยากส่งเงินให้กินซุมื้อซุเว้นพุ่นล่ะถ้าตัวเองอยู่รอดนะคะก็อยากจะช่วยพ่อแม่ให้ค้ำจุนหนุนขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะพี่น้องอยากให้พ่อให้แม่มีความโชคดีเนาะอ่าพ่อแม่มีความสุขเฮามีความสุขไปนำเด้พี่น้องจึงจะตอบหมุนสนองกันนะคะเวียนไปเวียนมานะคะทำให้พ่อแม่เรามีความสุขเราก็มีความสุขพ่อแม่ไม่อยากไม่กินเฮาก็ไม่อยากไม่กินนะคะอ่าถ้าทำการใดยังไม่สำเร็จทำการใดยังไม่ขึ้น ไปเริ่มนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ไปขอขมากรรมเพิ่นนะคะแล้วขอให้เพิ่นอโหสิกรรมให้ขอให้เฮามีอยากมีกินให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนี้จะลั่นวาจาสิ่งใดก็ขอให้ลั่นไปในเร็ววันนี้นะคะแล้วทุกสิ่งอย่างจะบรรจบพบเจอแต่สิ่งดีๆฝากไว้นะคะสำหรับวันแม่ของปีนี้นะคะทุกคนขอให้คุณแม่มีความสุขอายุวรรณะสุขพลังเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมาพ่อแม่ทุกคนขอให้มีความสุขจงบรรจบลบล้างแต่สิ่งไม่ดีออกไปให้เหลือแต่สิ่งดีๆกลับเข้ามาในชีวิตจงฟื้นฟูชีวิตร่างกายเฮาให้แข็งแรงให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคนเป็นแม่จงมีความสุขความเจริญทุกวันนี้และตลอดไปในวันข้างหน้ารวมทั้งผู้เป็นพ่อขอให้เจริญก้าวไกลรักกันรัก กันตลอดไปนะคะ ผัวเมียเดี๋ยวนี้ฮักกันแพงกันค่ะพี่น้องอยู่นำกันไปให้ถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะสู่ต่อไปเพื่อลูกและคนที่สำคัญของชีวิตของเราในวันนี้และตลอดไปในวันข้างหน้าลูกหลานเหลนหล่อนเฮายังอยู่เนาะพี่น้องอยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเฮาค่ะคุณพ่อคุณแม่คะค่ะจังใดก็ฝากไว้เนาะไปตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับ ดี เอ็น เอ ของวันที่แปดนะคะแล้วก็หวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับของวันที่ เก้าสิงหาคมหกเจ็ดมาช้าหน่อยก็ขออภัยวันนี้ติดขัดเรื่องธุรกิจธุรกรรมกิจกรรมทางโรงเรียนค่ะพี่น้องคะพอตัวเลขแนวทางได้เลยค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะเขาก็มาพบปะกับ ดี เอ็น เอ หวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับวันที่แปดค่ะพี่น้องแปดสิงหาคมหกเจ็ดแตกนอย วี ไอ พี นะคะแตกบนแตกล่างนะคะแตกหาเก้ากับหาหกค่ะพี่น้องพิจารณาค่ะสำหรับผู้ใดเข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้เห็นตัวเลขแนวทางอาจารย์หวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับเนาะ เลขห้าน้อยได้ทุกวันฟันทุกน้อยบางวันแตกสามน้อยสี่น้อยนะคะแตกหอนหารอบหกรอบเนาะค่ะมื้อนี้ซ้อเขียวกับฟ้าวเนี่ยเพราะว่าจะไปร่วมกิจกรรมวันแม่นะคะพี่น้องอ่าให้กับน้องพุทโธค่ะตามตัวเลขแนวทางใหม่เลยนะคะของงวดวันที่เก้าสิงหาคมหกเจ็ดไปกลับด้วยนะคะบนล่างนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะคะอาจารย์เซียนสายลับจับคู่ให้หกสามค่ะหกสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด หกเจ็ด หกแปด สามสี่ ศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยพิจารณาตัวเลขแนวทางค่ะ อ่า ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆกันค่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็ทวนให้อีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อยซอเขียวฟาวเนี่ยอยู่จักหน่อยเนาะหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับนะคะเก้าสิงหาคมหกเจ็ดไปกลับบนล่างนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะคะอาจารย์เน้นให้เนาะจับคู่เด่นให้หกสาม หกสี่ สามศูนย์ สามหนึ่งนะคะหกศูนย์ หกหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด หกเจ็ด หกแปด สามสี่ ศูนย์เจ็ดนะคะแคปหน้าจอเรียบร้อยโชคดีมิใจกันสุขุสุขคนค่ะร่ำรวยเงินทองค่ะพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะค่ะพี่น้องขอให้โชคดีปังๆนำกันไปสุมือสุเว้นขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับซอเขียวได้ดีเสมอมานะคะแล้วก็ทิมไปบ่ได้ก็คือการกราบขอบบุญขอบคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางสู่ช่องด้วยความโชคดีจึงได้มาพบมาพอกันค่ะพี่น้องแตกทุกวันฟันทุกน้อยได้แล้วให้หยุดหลุดให้ตามอยากได้หลายตามหลายค่ะพี่น้องถ้าแตกน้อยพิเศษแล้วตามต่อปกติ วี ไอ พี ได้เลยการันตีโดยซอเขียวเลยนะคะพี่น้องเลขอาจารย์ไม่มีผิดหวังแม้แต่วันเดียวค่ะโชคดีปังๆค่ะพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ